หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 2 ประจำวันพุธที่ 9 มิถุนายน 2564 รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูญพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับ SET Index นะครับหลังจากเลี้ยงตัวนะครับไม่ยอมหลุดนะแนวรับสำคัญคือ 1611 นะครับคือเอาตัวรอดมาได้ 3 วัน วันนี้ก็แผลงฤทธิ์จนได้นะครับ วันนี้ SET Index บวกไป 13 จุดนะครับปิดที่ 1,626 จุดนะครับต้องถือว่านี่เป็นจุดสูงสุดใหม่ในรอบ 20 เดือนเลยนะครับตอนนั้นอยู่ที่เดือนพฤศจิกายนปี 2562 แปลว่าตอนนี้ SET Index เรานะครับเรียกว่าขยับขึ้นไปเหนือนะครับกว่าช่วงก่อนโควิด -19 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าในภาพของเศรษฐกิจยังคงต้องยอมรับว่ายังคงพังกันเละเทะอยู่นะครับแต่ว่าตลาดหุ้นกลับขึ้นมาเหนือก่อนโควิด -19 บุกบ้านเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ SET Index ปิดบวกไป 0.8% นะครับก็ยังคง outperform ก็คือดีกว่าเอเชียนะครับวันนี้เอเชียโดยเฉลี่ยบวกไป 0.1% แล้วก็อาเซียนบวกไป 0.5% นะครับคือภาพที่ SET Index นะครับยังคง outperform เอเชียแล้วก็อาเซียนอย่างต่อเนื่องนะครับก็คงเป็นประเด็นส่วนตัวของประเทศไทยก็คือเรื่องของพัฒนาการด้านโควิด -19 นะครับคือต่างประเทศยังคงลังเลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้ออเมริกาซึ่งจะรายงานในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าของไทยแลนด์นะเรามีประเด็นเรื่องของวัคซีนซึ่งสุดท้ายนะครับตัวเลขของการฉีดวัคซีนเนี่ยแหมกว่าจะมานะก็ปากันไปประมาณสักเที่ยงกว่าๆแต่ตัวเลขนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจเลยนะครับคือเมื่อวานที่7นะครับวันแรกที่มีการปูพรมนะครับยอดฉีดวัคซีนอยู่ที่ 416,847 โดส แล้วก็เมื่อวานเป็นวันที่8ซึ่งทุกคนก็สงสัยผมเองก็สงสัยว่าตกลงเนี่ยยอดมันออกมาเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันเงียบทั้งคืนเลยเช้ามาก็ยังไม่โผล่นะครับสุดท้ายตัวเลขก็มาโผล่นะครับในการรายงานของศบคที่ 472,128 โดสนะครับแปลว่าการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นจากวันที่7นะครับวันที่7 416,000 นะวันที่8ขึ้นมาเป็น 472,000 นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 13% จากวันแรกนะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากนะครับซึ่งก็หวังว่าวันที่9นะจะได้ตัวเลขดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ การเคลื่อนไหวของ SET Index ในตอนเช้านะครับเราก็เปิดบวกกระโดดไปประมาณ 6 จุดนะครับจากนั้นก็แกว่งตัวอยู่ในแดนบวกทั้งวันแบบลังเลลังเลนะครับแต่หลังจากศบครายงานตัวเลขการฉีดวัคซีนออกมานะครับก็ทำให้ตลาดสบายใจนะครับแล้วก็สามารถสไลด์ตัวนะครับไปปิดที่ 1,626 จุดได้นะครับ คราวนี้มาดูหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกกันวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวของพลังงานบริสุทธิ์นะครับ EA วันนี้บวกไป 5% ช่วยตลาดได้ประมาณ 1 จุดนะครับก็มีข่าวว่า EA ได้มีการลงนาม MOU กับการไฟฟ้านะครับในการที่จะไปร่วมพัฒนาเรื่องของรถ EV car ในเชิงพาณิชย์นะครับแต่ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะว่ายังเป็นเพียงแค่ MOU ก่อนนะครับแต่ว่าตลาดก็เรียกเล่นกันเป็นล่วงหน้าแล้วนะครับตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวของ OR นะครับก็ปรับตัวขึ้น 2.5% แล้วก็กสิกรไทยบวกต่อเนื่องนะครับวันนี้บวกไปอีก 3% นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไปสังเกตดูนะครับหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกวันนี้10 ตัวแรกจะเห็นว่า 9 ใน 10 ตัวนะเป็นหุ้น Domestic Play หมดเลยนะครับมีหุ้น Global Play เพียงตัวเดียวคือ Delta ที่เหลือเป็นหุ้นนะที่ทำมาหากินอยู่ในประเทศหรือที่เรียกว่า Domestic Play หมดเลยนะครับ3ใน 9 ตัวนั้นคือกลุ่มธนาคารนะครับมีธนาคารไทยพาณิชย์กสิกรไทยแล้วก็แบงก์กรุงเทพนะครับแล้วก็อีก3ใน 9 ตัวคือกลุ่มพลังงานนะครับพลังงานบริสุทธิ์ Gulf Energy แล้วก็ปตท.นะฮะเพราะนั้นจะเห็นว่าหน้าหุ้นที่เทรดวันนี้หลักๆนะมันคือหน้าหุ้นของ Domestic Play ล้วนๆเลยนะครับส่วน Global Play ก็ เหงาๆกันไปตามระเบียบนะครับคราวนี้มาดูผู้เล่นในตลาดกันบ้างนะครับวันนี้นักทุนสถาบันก็พลิกจากขาย4วันติดๆนะครับวันนี้มาเป็นซื้อแล้วครับวันนี้ซื้อไปสุทธิ 1,835 ล้านบาทส่วนนักลงทุนต่างชาตินะครับวันนี้ซื้อติดต่อกันเป็นวันที่2นะครับวันนี้ซื้อไป 2,846 ล้านบาทรวม2วันเนี่ยนักทุนต่างชาติซื้อไปทั้งสิ้น 4,800 ล้านบาทแล้วนะครับ จุดที่น่าสนใจของ action ในวันนี้นะครับคือนักทุนต่างชาติแล้วก็กองทุนนะครับเป็นการซื้อกันพร้อมกันนะครับครั้งแรกในรอบ 6 วันทำการนะครับแล้วถ้าเกิดว่าย้อนไปดูในเดือนพฤษภาคมมันจะมีอยู่ซีรีส์หนึ่งที่ฝรั่งกับกองทุนซื้อหุ้นพร้อมกันนะครับชุดนั้นซื้อพร้อมกันติดกัน 5 วันทำการ ซึ่งในชุดนั้นสามารถผลักดันให้ SET Index เนี่ยเรียกว่าวิ่งขึ้นไปถึง 30 จุดได้นะครับชุดนั้นก็คือวันที่ 24 พฤษภาคมนะครับตอนนั้น SET Index วิ่งจาก 1,551 นะครับไปที่ 1,581 นะครับหลังจากนั้นก็แยกทางกันไปนะครับซึ่งตอนนั้นถ้าเกิดว่าไปดูกราฟจะเห็นว่ามันเป็น pattern ที่เซ็ตเนี่ยกำลังอยู่ในท่าของการกลับตัวนะครับพอกลับตัวปุ๊บฝรั่งกับกองทุนก็ซื้อหุ้นพร้อมกันนะครับติดติดกัน 5 วันก็ดันเซ็ตได้ประมาณ 30 จุดนะครับแต่ว่าในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าดูดีๆเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นท่าของการกลับตัว มันเป็นท่าของการเบรกนะครับเป็นการ break out ออกมานะครับซึ่งเพื่อนๆลองนึกภาพไปพร้อมกันนะครับคือเวลาเราซื้อหุ้นตอนจังหวะที่มันเบรกแนวต้านสำคัญ break out ออกมานะครับคนที่ซื้อต้องทำไงครับต้องซื้อแล้ว run ซื้อแล้วต้องปล่อยไหลนะครับไม่ใช่ซื้อวันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะสิ่งที่เราเห็นคือกองกับฝรั่งนะซื้อพร้อมกันในจังหวะที่ SET Index มันกำลังเบรกทะลุแนวต้านสำคัญเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโอกาสที่เราจะเห็นโมเมนตัมเชิงบวกแบบนี้ถัดๆไปในวันที่2ผมว่าค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่นักลงทุนสถาบันนักลงทุนต่างชาติจะมีการซื้อหุ้นต่อนะครับหรือว่าไม่ขายนะซื้อแล้ว run ต่อนะผมว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับส่วนกองไหนไม่ได้ซื้อฝรั่งคนไหนไม่ได้ซื้อนะก็มีโอกาสที่จะต้องตามเข้ามาซื้อหุ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะโมเมนตัมแบบนี้ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีนะสำหรับ SET Index นะครับ ส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 94,107 ล้านบาทนะครับก็อ่อนตัวเล็กน้อยจากเมื่อวานนี้ประมาณสัก 6% ส่วนประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับก็มองว่ามีอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็จะเป็นประเด็นเรื่องของความกังวลนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ที่อเมริกาจะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อใช่ไหมครับตลาดก็อาจจะกังวลว่าเฮ้ยมันจะทะลุนะครับที่ตลาดคาดหรือเปล่านะครับตลาดคาดกันอยู่ในกรอบประมาณสัก 4.2% ถึง 5% นะครับคนก็อาจจะกลัวเฮ้ยทะลุไป 6 ไป 7 หรือเปล่าเพราะฉะนั้นตลาดก็อาจจะเรียกว่าเทรดด้วยความระมัดระวังนะครับส่วนอีก2ประเด็นผมคิดว่าก็มีน้ำหนักไม่แพ้กันก็คือน้ำหนักของในประเทศเรานะครับ2วันนี้เราทำได้ค่อนข้างดีนะฉีดได้วันละ 400,000 กว่าโดสเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าช่วงประมาณสัก 11:30 นเที่ยงเนี่ยสบคออกมารายงานยังสูงอยู่ระดับ 400,000 โดสนะผมคิดว่าตลาดน่าจะ happy กับประเด็นเหล่านี้นะครับแม้ว่าเราอาจจะงงๆกับเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการจัดสรรการฉีดก็แล้วแต่แหละแต่ว่าถ้าเกิดจำนวนโดสมันยังอยู่ระดับสัก 400,000 กว่าโดสต่อวันผมคิดว่าตลาดน่าจะชอบประเด็นนี้นะครับส่วนสุดท้ายนะครับต้องมาดูว่ามุมมองของนักลงทุนต่างชาติแล้วก็นักลงทุนสถาบันนะครับหลังจากเขาซื้อหุ้นพร้อมกันครั้งแรกในรอบ6วันเนี่ยเขาจะคิดยังไงนะครับเขาจะคิดว่าเขากลัวตกรถหรือคิดว่ากลัวเงินเฟ้อกับเฟดต้องมาดูว่าเขากลัวอะไรมากกว่ากันนะครับถ้าเกิดว่าทั้งคู่กลัวตกรถมากกว่ากลัวเฟดหรือเงินเฟ้อเนี่ยโอกาสที่หุ้นจะเดินหน้าต่อก็มีความเป็นไปได้สูงแต่ว่าหากทั้งคู่นะครับกลัวเงินเฟ้อกับกลัวเฟดมากกว่ากลัวตกรถนะเราก็อาจจะเห็นการพลิกมาขายในวันพรุ่งนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถามน้าแดงถ้าน้าแดงเป็นฝรั่งหรือเป็น fund manager น้าแดงจะคิดอะไรผมคิดว่าผมกลัวตกรถมากกว่ากลัวเงินเฟ้อกับกลัวเฟดนะเพราะว่าเอาก็จริงๆแล้วนะเรารู้กันมานานแล้วว่าเงินเฟ้อมันยังไงก็มาและเราก็รู้กันมาอยู่แล้วว่ายังไงเฟดก็ต้องมีการลด QE หรือว่าขึ้นดอกเบี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องของเฟดกับเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเห็นอยู่แล้วนะครับแต่ไอ้กลัวตกรถเนี่ยผมว่ามันสำคัญกว่าก็คือว่าตกรถน่ะ performance เราจะแพ้กองอื่นค่อนข้างแน่เลยนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้เย็นๆครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีๆเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ